สิ่งที่ระบาดตอนนี้จริง ๆ แล้วถ้าพูดถึงในบางประเทศเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่โรคระบาด สิ่งที่ระบาดตอนนี้คืออะไรให้ดูบทความนี้ใน thespectator.us Lockdowns contagious than COVID โควิดมันไม่ได้เป็นโรคที่ระบาดหนักเท่ากับโรคระบาดหนักยิ่งกว่านั้น ก็คือยังไงยังไงต้องปิดบ้านปิดเมืองไปเรื่อยๆล็อกดาวน์เชื่อโดยที่ไร้ตรรกะทางวิทยาศาสตร์ ว่าการสั่งให้คนอยู่ในบ้านนั้นลด การแพร่เชื้อ ลดจำนวนผู้ซึ่งจะเสียชีวิตจากโรคนี้ rate ของ infection และการเสียชีวิตในหลายประเทศ และหลายพื้นที่ที่มีการล็อกดาวน์แบบสุดโต่ง ก็ยังสูงอยู่ดีไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย ยกตัวอย่างสเปน อิตาลี อังกฤษ และนิวยอร์ก ไปดูฟลอริดาเลยฮะ ไม่ได้พูดเล่นนะ มันมีวิธีการที่จะเปรียบเทียบว่าในบางพื้นที่เนี่ยไม่มีการล็อกดาวน์ในแบบเต็มที่ แล้วอัตราการติดเชื้อจำนวนผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้สูง มันเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่มีใครอยากที่จะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าถ้ามาเล่าให้ฟัง โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นศบคมาเล่าให้ฟังเนี่ย มันจะย้อนแย้งกับหลักทฤษฎีที่ใช้อยู่ไง ที่พยายามที่จะโน้มน้าวให้คนทั้งประเทศเชื่อ แล้วเขาก็ไม่เชื่อกันแล้ว ไปที่ประเด็นนี้นะครับ Oxford นะครับมีงานวิจัยทำเรื่องวัคซีนอยู่ และปรากฏว่าหัวหน้าทีมที่ทำ วัคซีนเนี่ยเขาออกมาชี้ชัดแล้วว่า โอกาส 50%ที่จะมีวัคซีนที่จะใช้ได้ ผมเคยอธิบายแล้วโดยหลายหลักการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เชื้อมันจะติดในเยื่อที่บุในบริเวณโพรงจมูกสำหรับไวรัสโคโรนาติดได้ง่าย ไม่เคยมีวัคซีนซึ่งป้องกันไวรัสสายพันธุ์โคโรนาได้จริงที่ดีสักเท่าไหร่ น้อยครั้งมากที่เคยทำสำเร็จ นอกเหนือไปจากนั้นถ้าคุณดูในภาพรวม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวัคซีนเมื่อนำมาทดลองใช้ไปแล้วสักพักกว่าจะออกมาใช้ได้จริงๆไวรัสมันก็กลับมาในรูปแบบที่มีการกลายพันธุ์ แล้วมันกลายพันธุ์ในแบบที่วัคซีนเดิมก็ดีไม่พอ และส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีหลายสายพันธุ์ที่ระบาดในแต่ละฤดู และวัคซีนที่นำมาใช้พอมาฉีด มันก็ไม่ได้ป้องกันแบบที่ใกล้เคียง 100%บางทีมันได้แค่ 40-50%ฉีดไปมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ มันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตตามปกติในยุคปัจจุบัน เวลาคุณออกมาข้างนอก มันมีโอกาสที่คุณจะติดเชื้อต่างๆนานาได้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น อย่ารอวัคซีน ผมวิงวอนไม่ว่าจะเป็นระดับรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีหรือนายกหรือศบคหรือโฆษกหรือหมอที่กระทรวง อย่าบอกประชาชนให้รอวัคซีน คุณทุกคนมีความรู้มากกว่านั้น คุณก็รู้ว่าวัคซีนเนี่ยไม่ต้องไปรอ มันรอไม่ได้ มันอาจจะไม่มี และขั้นตอนในการทดลองจริง ๆ กว่าที่จะใช้กันได้ในระดับทั่วถึงเนี่ยหลายปี และพอถึงเวลานั้นต่อให้หลายปีผ่านไปเอามาใช้ก็อาจจะไม่ work ผมจะถือนะฮะว่าถ้าคุณบอก ให้รอวัคซีนเนี่ยแสดงว่าคุณมีเจตนาที่จะหลอกลวงประชาชนนะฮะ เพราะว่าคุณที่ศบคก็มีความรู้มากพอ ว่าวัคซีนเนี่ยมันอาจจะไม่มีเลยก็ได้ อย่าหลอกลวงประชาชน เรื่องวัคซีน